แล้วทุนเทาทำงานเองไม่ได้ มันก็ไปเอาคนแต่ละประเทศ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ย ถ้ามันจะหลอกคนไทยมันต้องใช้คนไทยนะ มันก็เอาคนไทยเนี่ยทั้งไปทำงานโดยสมัครใจ เห็นว่ามีเงินได้รายได้ดี ไอ้พวกนี้หลอกคือต่ำเต็มใจที่จะไปเป็นเครื่องมือในการหลอกคนไทย อีกกลุ่มหนึ่งไอ้คนไทยที่ถูกคนไทยหลอกไป ไอ้นี่เขาไปโดยถูกหลอกไม่ต้องการทำผิดกฎหมาย ไม่อยากตกเป็นเครื่องมือ พอไปแล้วถูกลากเข้าไปอยู่ในแดนขังเขาเรียกพื้นที่ทำงานที่ถูกปิดห้อมล้อมล็อกเอาไว้ แล้วก็ทารุณกรรมให้ทำหน้าที่หลอกคนไทย เหมือนกับเกาหลีใต้ คนเกาหลีใต้ก็ถูกกระทำเช่นเดียวกับคนไทย คนเวียดนามก็ถูกกระทำเช่นเดียวกับคนไทย ไต้หวันก็หึมหึมแล้วเพราะว่าคนไต้หวันก็โดนกันทั้งโลก ดังนั้นเนี่ยข้อมูลของ FBI ข้อมูลของสายลับประเทศใหญ่ๆ อังกฤษเองเขาก็โฟกัสเส้นเงินแล้วเขารู้ว่าทั้งหมดนี้มันอยู่ที่กัมพูชา ประเทศกัมพูชาณเวลานี้เป็นดินแดนของเขาเรียกว่าแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นคนทั่วโลก สถานการณ์ถูกเปิดเผยไปทั่วโลก ผมถามหน่อยว่าในสถานการณ์นี้กัมพูชาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันทั่วโลก และเป็นกรณีคู่เขาเรียกคู่ขัดแย้งกับประเทศไทย แล้วมีเหตุผลอะไรที่คู่ขัดแย้งอย่างกัมพูชากำลังอ่อนแอ และจะสิ้นสภาพมึงเปิดโต๊ะเจรจาหาประแสงด้ามงาอะไรครับพี่น้อง ครั้งที่แล้ว 28 กรกฎาคมพี่น้องจำได้ไหมเราอะถูกกระทำก่อน แล้วก็ไล่ต้อนหึมหึมไปจะไล่เขากลับบ้านไป แล้วก็ยึดเอาพื้นที่เราคืน ไอ้นายกคนนั้นสั่งนายกรักษาการจำได้นะ ไปนั่งเจรจา 28 ที่มาเลเซียท่ามกลางบอกว่าหยุดยิงภายในเที่ยงคืน นั่นก็คือนายใหญ่สั่งมาให้ยุติกันเราเสียพื้นที่เสียคนเสียทหาร เสียชีวิตทหารบาดเจ็บล้มตายประชาชน แล้วบ้านเรือนพังพินาศบรรลัยวายวอด เราก็เจ็บช้ำน้ำใจมาครั้งหนึ่งแล้วว่า คุณหยุดยิงภายใต้ความเสียหายของประเทศไทย และไทยกำลังได้เปรียบความได้เปรียบของเราไม่ได้ต้องการเอาทรัพย์สินเงินทองหรือที่ดินแปลงไหนของกัมพูชาเลย แต่ขอแค่แผ่นดินไทยคืนเท่านั้นใช่ไหมครับพี่น้องกูขอแค่นั้น แล้วครั้งนี้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสกว่าครั้งวันที่ 18 กรกฎาคมเพราะมันหมายถึงเราจะเพลี่ยงพล้ำในการที่จะขยับเอาแผ่นดินคืน และทำให้ชายแดนไทยกัมพูชาสงบร่มเย็นไปตลอดไปครับพี่น้อง